ความโกรธเอาชนะความโกรธไม่ได้ ทะเลพิโรธ เมื่อมีความโกรธ จิตนั้นก็เป็นทุกข์ กระทบเข้าหาสิ่ง ที่เราโกรธ อยากจะประทุษร้ายเขาอยากจะทำร้ายเขา เหมือนทะเลที่กระทบใส่หินใส่ฝั่ง กระทบ ไม่มีวันจบวันสิ้น เป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง ความโกรธนั้นก็ยังไม่หาย เพราะว่าความโกรธนั้นเอาชนะความโกรธไม่ได้ เมื่อไหร่ที่คลื่นลมสงบ เมื่อจิตของเราถูกควบคุมโดยสติ ลมนั้นสงบไปก็คืออารมณ์นั้น สงบลงคลื่นทะเล ก็เกิดน้อยลง หรืออาจจะไม่เกิดเลย หรือจะกระทบก็เป็นสิ่งกระทบที่ ไม่หนักหนาสาหัส จงใช้สติควบคุมอารมณ์ ก่อนที่ ความโกรธนั้น จะทำให้ท่านเป็นทุกข์ เช่นคลื่นที่ซัด กระหน่ำแรง ดังธรรมชาติที่เราเห็นนี้ เดินทางบนภูเก็ต